นะคะทุกคนมีคะแนน
ค่ะ มีคะแนนนะคะมีคะแนนและก็มีรางวัล
มีคะแนนค่ะ และมีรางวัลนะคะ
ค่ะมอบให้นะคะ
ซึ่งในวันนี้นั้นสาวงามหนึ่งคนอาจจะถือว่าเป็นได้เป็นทั้งนางนพมาศและขวัญใจประชาชนก็ได้
ขวัญใจประชาชน
แต่ในขณะนี้เราจะประกาศรางวัลขวัญใจประชาชนค่ะ
ดนตรี นะครับถึง
1 ใน 16 หมายเลขนะครับ รางวัล ขวัญใจประชาชน จะเป็นหมายเลขใด
รางวัลขวัญใจประชาชนประเพณีลอยกระทงประจำปี 2565 อำเภอหนองพอกได้แก่
ได้แก่
หมายเล
ใครเอ่ย
หมายเลข
หมายเลข
หมายเลข 6 นางสาวรัศมีสีแจ่มค่ะ
หมายเลข 6 ครับ
หมายเลข 6นะครับ
ค่ะ
โดนใจท่านหรือเปล่า
เดินไปด้านหน้า
เรียนเชิญ
นะคะ
เข็ม
น้องด้านหน้าเลยค่ะ
เดินทาง
9 ครับ
ไปด้านหน้าอีกนิดหนึ่งนะคะ
ด้านหน้าเลยนะครับ
ขวัญใจประชาชนนะคะตรงใจกับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านไหมคะที่ให้คะแนนค่ะ
ตอนนี้เป็นได้จากดอกไม้นะคะได้จากดอกไม้ค่ะ
ค่ะ รางวัลจากดอกไม้ที่ท่านผู้มีเกียรติให้กำลังใจและในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนางสาวจุฑารัตน์ดวงจำรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองพอกได้ให้เกียรติมอบรางวัลในครั้งนี้
ค่ะ
เรียนเชิญค่ะ
ครับ โรงเรียนหนองพอกวิทยาลัยส่งเข้าประกวดครับ
ครับ ข้างหน้าตรงกลางเลยนะครับข้างหน้าตรงกลาง
ค่ะสำหรับคะแนนขวัญใจประชาชนหากท่านอยากทราบคะแนนก็สามารถติดต่อขอรู้ได้ที่กรรมการนะคะ
ค่ะดูได้เลยนะคะ คะแนน
นับจากดอกไม้ค่ะ1 ดอก 5 คะแนนค่ะ
มีสายสะพายนะคะขวัญใจประชาชน
วันขวัญใจประชาชนนะครับเงินสด
ค่ะ มีสายสะพายมอบให้นะคะ
2,500 บาทพร้อมด้วยรางวัลและสายสะพาย
เป็นรางวัลเกียรติยศนะคะจากท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่ให้กำลังใจสนับสนุนนะคะที่สละ ทรัพย์ส่วนหนึ่งนะคะเป็นการซื้อดอกไม้เพื่อเป็นกำลังใจ มีถ้วยรางวัลนะคะอีกนะคะเป็นตัวการันตีนะคะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กำลังใจกับนางสาวรัศมีศรีแจ่มนะคะขวัญใจประชาชนงานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2565 ในครั้งนี้ในปีนี้ค่ะ 2565 นะคะได้จับดอกไม้ที่เกิดจาก FC เกิดจากกำลังใจ
ค่ะและก็ขอกราบขอบพระคุณ
ขอบคุณท่านรองอย่างสูงยิ่งค่ะ
รองค่ะสุภารัตน์ค่ะ
เรียนเชิญน้องรัศมีศรีแจ่มนะคะประจำที่นะคะ
ค่ะ ค่ะประจำที่เดิมค่ะ
ประจำที่ค่ะ
ประจำที่เดิม
ค่ะ
นะคะ
นาทีระทึกใจมาแล้วค่ะเราจะคัด
ครับผม
สาวงามจาก 16 สาวงามให้เหลือ
ห้า
5 สาวงาม
ค่ะห้าสาว
ห้าสาวงาม
เพื่อที่จะตอบคำถามในรอบที่2นะคะเป็นการเป็นคำถามที่ทดสอบปฏิภาณนะคะ
งาม
สำหรับผู้ที่เข้ารอบ
5 คนสุดท้าย
ห้าสาวงามสุดท้ายไม่เรียงลำดับคะแนน
ไม่เรียงตามลำดับ
ครับ
และหมายเลขเนาะ
ครับ
สาวงามคนที่1นะคะที่เข้ารอบใน5คนสุดท้ายได้แก่ หมายเลข
หมาย
14นางสาวสุชานุชบุญเรือนค่ะ
ค่ะ
เรียนเชิญน้องเดินไปข้างหน้าเลย
เดินนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เดินด้านหน้า
เดินไปข้างหน้าเลยค่ะค่ะ
น้องสุชานุชนะคะ
หมายเลข14นะคะเป็นรอบสุดท้าย5 คนสุดท้าย
เป็น คนที่ 1ใน5คนสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
ค่ะเดินไปข้างหน้าอีกก็ได้นะคะ
เดินไปข้างหน้าอีกนะครับ
ด้านหน้าเลยค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับ
สาวงามคนที่2ที่เข้ารอบ5คนได้แก่ หมายเลข
หมายเลข
หมายเลขหมายเลข
หมายเลข5นางสาวจุติการพันศรีมาค่ะ
หมายเลข 5ค่ะเชิญข้างหน้าเลยค่ะ
ครับเดินหน้าเลยนะครับ
ค่ะ
หมายเลข
เดินไปอีกก็ได้นะคะ
14 หมายเลข
ค่ะเดินไปเลยค่ะข้างหน้าเลยค่ะ
5 ไปแล้วนะครับ
เหลือ3 หมายเลขครับ
ลำดับ ครับ ลำดับต่อไป นะครับ
สาวงามคนที่3นะเข้ารอบ5คนสุดท้ายได้แก่สาวงามหมายเลข
หมายเลข
หมายเลข10นางสาวประกายดาวศรีนาหอม ครับ
ผ่านไปแล้ว 3 หมายเลข
ผ่านไปแล้ว ครับ3หมายเลข
เหลือแค่2หมายเลขเท่านั้น
2 หมายเลขจะเป็นหมายเลขใดเอ่ย
หมายเลข
สาวงามคนที่4ใน5คนสุดท้ายได้แก่สาวงามหมายเลข
หมายเลข
หมายเลข
หมายเลข16นางสาวนลิศราโคตรรัตน์ค่ะ
โอ้ครับหมายเลข 16ครับ
เชิญค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ครับ ถูกตาถูกใจพี่น้อง
ค่ะ ใจเต้น
นะครับที่มา
เรายัง
ใจเต้น
ร่วมงาน
จะต้อง
ในวัน
ตุ๊บตับ
ตอบ
นี้ครับ
ตุ๊บตับแล้วตอนนี้
คำถามอีกครั้งหนึ่ง
นาที
นะคะ
นะคะ
ระทึกใจนะครับเหลือหมายเลขสุดท้าย
สุดท้ายจะเป็นหมายเลขอะไรเอ่ย
สาวงามคนสุดท้ายเข้ารอบ5คนสุดท้ายนะคะได้แก่สาวงามหมายเล
หมายเล
ข
ข
หมายเลข15นางสาวพรนิตาจวีลิลลี่เบเกอร์
เชิญค่ะ ขออนุญาตสาวงามนะคะที่เหลือขยับนิดนึงค่ะ
ชิดกันครับ
ขยับเข้ามาค่ะขยับนิดนึงค่ะขยับเข้ามาค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็เราก็จะ
ค่ะ ค่ะเลื่อนมาค่ะลูกเลื่อนมาค่ะ
สาวงาม ทั้ง11คนนะคะก็จะได้รับรางวัลน้ำใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ รางวัลน้ำใจ
รางวัลน้ำใจค่ะ
ค่ะ เป็นกำลังใจเช่นเดียวกันและในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนายสมพรวิชัย
ครับ
รองนายกเทศมนตรีเทศบาลหนองพอกนายสุรสิทธิ์สุทธิประภาประธานสภาเทศบาลหนองพอกนางสาวฟ้าเดือนเพ็ญสว่างวงศ์ค่ะได้ให้เกียรติมอบรางวัลในครั้งนี้ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
ร่วม เจ้าของนะครับ ครับเรียนเชิญครับ รองสมพรวิชัย นะครับประธานสุรสิทธิ์สุทธิประภา
คณะทีมงานยังให้กำลังใจนะคะตอนนี้
และก็ นางสาวนะครับ เจ้าของบูไลนะครับ
ค่ะ
ฟ้าเดือนเพ็ญสว่างบกนะครับทั้งสามท่านครับเชิญครับ
ค่ะ เรียนเชิญค่ะได้ให้เกียรติมอบรางวัลในครั้งนี้
ครับ
เชิญเลยค่ะทางด้านหน้าเลยค่ะค่ะทางด้านหน้าเลยค่ะ
ครับด้านหน้านะครับ ครับ นางสาวนะครับ นพมาศทั้งนะครับ
ท่านสุรสิทธิ์สุทธิประภาประธานสภาเทศบาลหนองพอกเรียนเชิญค่ะ ได้ให้เกียรติมอบรางวัลในครั้งนี้ค่ะ
มาหรือยังครับ ไม่ ท่านไปติดภารกิจครับนะครับส่งตัวแทนท่านเลขานะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองพอก นางสาวกัญญนัทซานตอสรามอสเชิญครับ
ครับ ถือว่าเป็นเวทีแห่งเกียรติยศนะครับเวทีแห่ง นะครับความภาคภูมิใจนะครับของทั้ง 16 หมายเลขนะครับที่เข้าประกวดแข่งขันนะครับ ใน ครั้งนี้ครับ ครับเรียนเชิญเลยครับนะครับมอบเป็นรางวัลน้ำใจให้กับผู้เข้าประกวดนะครับ ช่างภาพนะครับช่างภาพ
ช่างภาพเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวนะครับช่างภาพ ครับเราจะมอบรางวัล
รางวัลน้ำใจด้านหลังนะครับสำหรับทั้ง 11 หมายเลขนะครับที่
11 หมายเลขนะครับ
ไม่ นะครับมอบได้เลยนะครับ ช่างภาพกิตติมศักดิ์นะครับจากท่านประธานชมรมหนองพอกเมืองงามนะครับ ท่านเภสัชกรอนุสรณ์ปองศรีครับ เป็นกำลังใจขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนะครับทั้ง 11 หมายเลขนะครับถือว่า
นะครับผู้
ทั้ง 11 หมายเลขทำหน้าที่นะครับ
ดีที่สุด
ดีที่สุด
นะ ในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณท่าน เลขานายกเทศมนตรีนะครับ นางสาวกัญญาณัฐ สารตอนลามอส ท่านสมพรวิชัยรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองพอกท่าน นะครับพระสายเดือนเกณฑ์นะครับสว่างวง เจ้าของผู้จัดการบูไลนะครับแล้วก็ไทยชัยโยฮอนด้านะครับ ท่าน ให้การสนับสนุนนะครับงานลอยกระทงครั้งนี้ นะครับ ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ขอบพระคุณครับ แล้วก็ขอบคุณสาวงามทั้ง
ค่ะขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้ให้เกียรติมอบรางวัลในครั้งนี้ค่ะก็คงจะเชิญสาวงามทั้ง11สาวงามได้พักผ่อนในครั้งนี้เชิญค่ะเชิญเลยค่ะเชิญท่านได้พักผ่อนเลยนะคะค่ะ
11 นะครับทั้ง 11 หมายเลข เชิญพักผ่อนครับ นะครับก็ถือว่าวันนี้นะครับได้ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วนะครับสวยงาม
เราทำดีที่สุดนะคะสุดความสามารถ นะคะ
นะครับได้สืบสานประเพณีนะครับนางนพมาศ
ค่ะ ค่ะ
ครับท่านผู้มีครับตอนนี้ นาทีระทึกใจนะครับสาวงามทั้ง
ค่ะใจเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับแล้ว
5 หมายเลขนะครับ
ค่ะห้าหมาย
จะมีรอบตัดสินคือ มีคำถามใช่ไหมครับ
แม่ค่ะมีคำถามแล้วอีกสองท่าน
ครับ
จะเป็นอย่างไรนะคะมี 5
ครับผม
มีคำถามนะครับซึ่งอยู่ นะครับในมือของท่าน อาจารย์ธนารักษ์ภูวยพัฒน์นะครับ
อยู่ครับผมอยู่ในซอง
ค่ะอยู่ในซองค่ะ
<laughs> นะครับ
อยู่ในซองนะครับ
สาว
ครับ
สาวงามนะครับขยับ
งาม
ด้านหลังครับ
ด้านหลังนะครับ
ค่ะ ก้าวถอยหลังอีกนิดนึงค่ะ
ถอยหลังนิดนึงนะครับ
ค่ะนิดนึงนะคะ
ค่อยๆเดินนะครับ ทางต่างระดับ นะครับยืนนะครับ ก็หันหน้าไปด้าน ครับท่าน
ครับผม
ผู้ชมนะครับ เวลาตอบคำถามก็ไปตอบด้านหน้านะครับ หมายเลขนะครับคนแรกเลย
ตามลำดับเนาะตาม
นะครับ
นะครับ
ลำดับ
ต่อไปก็จะเป็น
พอเราตอบคำถามเราจะเรียงตามหมายเลขนะคะเชิญครูชานรงค์ค่ะ
ครับผม นะครับหมายเลข5นะครับจะเป็นผู้ตอบคำถามนะครับซึ่งอยู่ในซองนะครับเชิญนะครับหมายเลข5ครับ
หมายเลข5
นางสาวกิติการพันศรีมาน้องโอปอหมู่8ตลาดสดหนองพอกส่งเข้าประกวดเชิญครับ
หมู่8ตลาดสดส่งเข้าประกวด
เชิญเลือกคำถามครับ
ค่ะ
ขยับถอยนิดนึงนะครับ
หยิบเอาให้มันถือกับของได้หล่าเด้อ
นะครับ นะครับตอบได้กี่นาทีครับ1 นาทีนะครับ1 นาที คำถามมีอยู่ว่า ถ้าคุณได้ตำแหน่งนางนพมาศในค่ำคืนนี้ คุณจะรณรงค์และรักษาสิ่งแวดล้อม เนื่องในวันลอยกระทงอย่างไรอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าคุณได้รับตำแหน่งนางนพมาศในค่ำคืนนี้คุณจะรณรงค์และรักษาสิ่งแวดล้อมเนื่องในวันลอยกระทงอย่างไรเชิญครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ดิฉันคิดว่าการรณรงค์สิ่งแวดล้อมของวันลอยกระทงคือ ใช้วัสดุที่เป็นธรรมชาติในการลอยกระทงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเชิญครับ สำหรับหมายเลขต่อไปนะครับ หมายเลข10ครับนางสาวประกายดาวศรีนาหอมครับเชิญครับ
น้องชมพู่หมู่2ตำบลรอบเมืองส่งเข้าประกวดครับ
เชิญเลือกคำถามครับ คำถามมีอยู่ว่า ถ้าคุณได้ตำแหน่งนางนพมาศในค่ำคืนนี้ คุณจะรณรงค์ ป้องกันการท้องก่อนวัยอันควร ท้องในวัยเรียนอย่างไร อีกครั้งนะครับถ้าคุณได้ตำแหน่งนางนพมาศในค่ำคืนนี้คุณจะรณรงค์ป้องกันการท้องก่อนวัยอันควรท้องในวัยเรียนอย่างไรเชิญครับ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ถ้าน้องผู้ได้ตำแหน่งนางนพมาศในค่ำคืนนี้ น้องผู้อยากจะรณรงค์และป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร คือ จัด อบรมเยาวชนในชุมชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหน อยาก ให้มีความรู้หรือวิธีการป้องกันอย่างถูกต้อง วิธีหลีกเลี่ยง สถานที่ที่เปลี่ยวนะคะ แล้วก็สุดท้ายสถาบันครอบครัวค่ะ น้องผู้อยากให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน เปิดใจและอบรมสั่งสอนลูกหลานในครัวเรือนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับสำหรับหมายเลข 10นะครับนางสาวประกายดาวศรีนาหอมครับ ลำดับถัดไปนะครับหมายเลข14ครับ นางสาวสุชานุช บุตรลุนครับเชิญครับ
น้องนัท หมู่2ตำบลหนองพอกส่งเข้าประกวดครับ
เชิญเลือกคำถามครับ คำถามมีอยู่ว่า ถ้าคุณได้ตำแหน่งนางนพมาศในค่ำคืนนี้ คุณจะรณรงค์ป้องกันสิ่งเสพติดในชุมชนได้อย่างไร อีกครั้งนะครับ ถ้าคุณได้ตำแหน่งนางนพมาศในค่ำคืนนี้ คุณจะรณรงค์ป้องกันสิ่งเสพติดในชุมชนได้อย่างไร เชิญครับ
ค่ะ ดิฉันก็อยากจัด ศูนย์อบรมนะคะ ศูนย์อบรม เพื่อบำบัดสารเสพติด ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับปรบมือให้กับนะครับน้องนัทนะครับ
ลำดับต่อไปนะครับหมายเลข15ครับนางสาวพรทิพาชวีลินลี่เบเกอร์
น้องลิลลี่หมู่ 5 ตำบลรอบเมืองส่งเข้าประกวดครับ
จะเลือกคำถามครับ คำถามมีอยู่ว่า ถ้าคุณได้ตำแหน่งนางนพมาศในค่ำคืนนี้ คุณจะรณรงค์การป้องกันอุบัติเหตุอย่างไร อีกครั้งนะครับถ้าคุณได้ตำแหน่งนางนพมาศในค่ำคืนนี้คุณจะรณรงค์ การป้องกันอุบัติเหตุอย่างไรเชิญครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะลิลลี่คิดว่าการป้องกันอุบัติเหตุ เราควรเมาไม่ขับนะคะ เราควรไปไหนมาไหนสวมหมวกกันน็อกตลอดเวลานะคะ แล้วก็คาดเข็มขัดขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ และหมายเลขสุดท้ายนะครับหมายเลข16ครับ เชิญครับนางสาวนริศราโคตรรัตน์ครับเชิญครับ
น้องไม้นะครับน้องไม้หมู่ 10 ตำบลรอบเมืองส่งเข้าประกวดครับ
สำหรับคำถามนะครับ ถ้าคุณได้รับตำแหน่งนางนพมาศในค่ำคืนนี้ คุณจะรณรงค์และป้องกันการทะเลาะวิวาทในงานมหรสพอย่างไร ถ้าคุณได้รับตำแหน่งนางนพมาศในค่ำคืนนี้คุณจะรณรงค์และป้องกันการทะเลาะวิวาทในงานมหรสพอย่างไรเชิญครับ
ค่ะสำหรับน้องไม้นะคะ การใช้ชีวิตอย่างสงบสุข น้องไม้จะมี 5 สิ่งดังนี้ค่ะ 1. ปานาติปาตา 2. มุสาวาทา 3. กาเมสุมิจฉา และสุราเมรยมัชฌปมา ถ้าเรามี 5 สิ่งดังนี้ เราก็จะใช้ชีวิตอย่างสงบสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ทั้ง5หมายเลขก็ตอบคำถามเป็นที่เรียบร้อยครับ
ครับ
ค่ะสาวงามทั้ง 5 หมายเลขนะคะก็คงจะได้ ลงไปพักผ่อนอีกครั้งหนึ่งตอนนี้คณะกรรมการก็ทำงานหนักมากๆเลยนะคะ
ครับ
ก็จะได้
รวบรวมคะแนนนะครับ
ค่ะรวบรวมคะแนนอีกครั้งหนึ่งฉะนั้นใน รอบนี้นะคะเชิญสาวงามได้พักผ่อนค่ะเชิญค่ะ
พักผ่อน